มีแต่ปลาตัวโตๆนะครับ ดูนะครับ นี่นะ โตนะครับ เลี้ยงในขนาดบ่อเมตรยี่สิบคูณสี่เมตร ปลานิลกับปลาดุกครับเลี้ยงรวมกัน ดูปลาดุก โตดีครับเจริญเติบโตดี กินอาหารเก่ง เรามีระบบน้ำนะครับ ระบบกรองน้ำระบบให้ออกซิเจน ปลาดุกกับปลานิลอยู่ด้วยกันได้สบายสบาย ปลานิลค่อนข้างจะกลัวคนนะไม่ค่อยขึ้นมาเท่าไหร่ ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยมาละมาละ อ้าว บ่อเล็กๆหน้าบ้านนะครับ ใครมีพื้นที่สามารถทำทำตามได้นะ ใช้พื้นที่ไม่มาก ประหยัดพื้นที่ เลี้ยงไว้ดูเล่นหรือเลี้ยงไว้กินก็ได้ ปลานิลตัวโตๆปลาดุกตัวโตๆมาละมาละ นะครับระบบน้ำ เปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ แต่น้ำก็ไม่เน่านะอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ก็ไม่เน่าครับแต่เราเปลี่ยนให้เขาเพื่อความ ปลาได้แข็งแรงครับ ปลาได้อารมณ์ดีนะครับ ไม่เครียด กินอาหารเก่งครับแป๊บเดียวจะหมดละ ที่เห็นเหลืองๆนั่นช็อกเกอร์ครับ ไม่เห็น อิ่มแล้วหายหมดแล้ว มามามาโชว์ตัวหน่อยเร็ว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  โชว์ตัวหน่อยเร็วเร็วเร็ว ปลานิลก็อย่างนี้ครับ กลัวคนแต่ปลาดุกไม่เท่าไหร่ปลาดุกไม่กลัว ดูเป็นแบบอย่างนะครับใครจะเอาตัวอย่างทำเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับประหยัดพื้นที่ เมตรยี่สิบคูณสี่เมตรใช้ผ้าใบรอง เลี้ยงปลาได้เยอะนะครับหลายตัวครับ โอเควันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว มีอะไรดีๆจะถ่ายมาให้ชมกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ